สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับของตัว btu นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านบางท่านเอาไปแล้วเชื่อมต่อไม่ไม่ได้นะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับ คือมันจะต้องไปหลักๆเลยมันต้องไปเชื่อมต่อบลูทูธที่ด้านนอกก่อนนะครับ อาจจะผมลองเสียบตรงนี้ครับก่อนเนาะ อือฮึ เสียบเข้าไปแล้วก็ ต่อไฟเข้านะครับ อือฮึ นะฮะพอ อ่ะโอเค จากนั้นเราไปที่บลูทูธก่อนนะครับ เราต้องมาเชื่อมตรงนี้ก่อน นะครับ นะครับมันขึ้นมาตัวนี้ แล้วก็กดเชื่อมต่อ
พูดดังๆหน่อย
นะครับ พอขึ้นชื่อมาแล้วเราก็กดเชื่อมต่อนะครับผม แล้วก็จับคู่ นะฮะ พอจับคู่เสร็จตรงนี้แล้วนะครับผม เราถึงค่อยไปที่โปรแกรมนะครับ อือฮึ อ๋อขอโทษกดผิดกดเกินไปกดนี่นะครับ มันจะยังไม่ติดนะครับผม เรามาตรงนี้แล้วเราก็มาที่เอ่อ btu นะครับ น่าจะเป็นตัวล่างนะฮะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ตัวล่างตัวบนเมื่องั้น อ่าใช่ โอเค อ่าครับผม เท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับ Connect แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ไปเชื่อมต่อด้านนอกก่อนนะครับผม เรามาถึงเรามาเข้าแอปเลย แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงนี้เลยเนี่ย มันจะไม่เจอกันครับ มันจะเชื่อมต่อไม่ได้ มันจะขึ้นเป็น error สีแดงครับผม นะฮะ แค่นี้แหละครับผม